ห้าท่าเข้มแน่นอนนะครับห้าท่าเนี่ย
อุ้ย
ผมพูดจริงนะว่าเครื่องเนี้ยผมไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไรไม่โดนเปล่ากูเล่นไม่เป็น สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับตอนนี้เราอยู่กับพี่ตี๋ตี๋อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมซ้อม
หลัง
หลัง
หลัง biceps หลัง biceps
อ่าหลังกับ biceps นะครับซึ่งใครที่ติดตามพี่ตี๋ตี๋เนี่ยจะรู้ว่าพี่ตี๋เป็นคนที่หลังเด่นมากการที่มีหลังที่เด่นเนี่ยเราต้องเล่นเป็นถูกไหมพี่
ถูกต้องครับเรา
ซึ่งผมเนี่ยมีหลังที่เหี้ยเล่นไม่เป็น <laughs> พี่ตี๋เคยบอกนะว่าคนเล่นกล้ามเป็นไม่เป็นเนี่ยดูที่หลังรู้เลย
ถูกต้องใช่
ว่าเล่นเพราะหลังเป็นมัดที่เล่นยากที่สุด
เล่นยากมาก เพราะส่วนใหญ่มันก็จะคนมันจะ connect กับ biceps ไปก่อนนะ
ครับ
คือดึงเอาดึง biceps ก่อนอะไรเงี้ยด้วยความที่ว่าแบบหลังมันอาจจะฝึกไม่เหมือนมันอื่นหรือว่าบางคนอาจจะประสาทการรับรู้ไม่ดี ก็จะใช้แบบกล้ามเนื้อ biceps ดึงเล่นหนักเกินไป โดยที่ไม่ขาดความชำนาญในท่าฝึกนั้นเนี้ยขาดแบบการสื่อสารกับกล้ามมันนั้นอ่ะมันไม่เหมือนแบบพวก chest พวกอะไรที่มันเล่นง่ายนึกออกไหม
ดันๆก็เข้า
ใช่แต่หลังมันแบบมันไม่ใช่
อืม
แล้วการเลือกท่าฝึกอย่างก็สำคัญมากการเลือกท่าฝึก
ครับ
เออเราเข้าใจว่า exercise selection การเลือกท่าฝึกว่า
อืม
เราต้องฝึกท่านี้ฝึกท่านี้ฝึกท่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็
เดี๋ยวไปดูนะครับวันนี้พี่ตีจะพาเล่นท่าอะไรบ้าง
มาห้าท่า
ห้าท่า
หลังๆนะแต่ว่า
แต่เข้มแน่นอนนะครับห้าท่าเนี่ย
แต่บางทีแบบคือห้าท่าหลักแต่ว่าเวลามันจะมีท่าอื่นที่แบบเออท่าหกท่าเจ็ดท่าแปดอะไรเงี้ยบางทีพี่จะเล่นอย่างละเซต
อ๋อแซม
เออสมมติว่าอ่า seated row ท่าเซตเดียว อันนี้เซตหนึ่งอันนั้นเซตหนึ่งอะไรเงี้ยเออแต่หลักๆก็มีห้าท่า
อ่า ครับ
วอร์มนอกจากการแบบ เราเตรียมความพร้อมในกล้ามเนื้อมันนั้นอ่ะอีกอย่างสำคัญก็คือสำหรับพี่นะมันคือการแบบฝึกประสาทการรับรู้ connect กับกล้ามเนื้อมันนั้นนะคือนะ
อืม แบบที่บอกกูจะเล่นมึงแล้วนะ
อ่า ใช่ใช่
อ่า เมื่อกี้วอร์มกันมาประมาณ สามสี่ เซตนะครับอันนี้เป็น working set ละ
เอาจริงเอาจริง
working set กี่เซตพี่
สองเซต back off set
อืม
อันนี้ working ยัน top set แล้ว drop set
โอเค
แล้วสุดท้ายก็ back off set
มามาปึ๊บ หนึ่งนี่ ไป สามนี่ แปด
อุ้ย
ชอบ My turn
ไปถึงทีเดียวขึ้นมา ได้อยู่ได้อยู่ สิบหนึ่ง ไปถึงทีเดียวสิบสองไปถึงไปถึง
วู้
โอ้เหนื่อย หน้าแดงเลย
ท่าที่สองนะครับก็ผมบอกเลยว่ามุมนี้ผมไม่เคยเล่น คือเครื่องนี้ทุกยิมอาจจะมีแต่หมายถึงว่ามุมที่พี่ตี๋เขาจะเล่นอ่ะ
ใช่
ไม่ไม่เคยเล่นเลย
ใช่ก็คือ
พี่ตี๋ช่วยอธิบายคุณผู้ชมหน่อย
ก็คือเนี่ยเราเปลี่ยนจากแนวแนวดึงปกติที่เป็นพวก pull down ใช่ไหม
ครับ
กับการคือเราอยากจะได้ detail แล้วก็เอาเป็นเป็นแนวเขาเรียกว่าคือเปลี่ยนจากมุม ไอ้
โล ครับ
horizontal row มาเป็นแนว vertical
ครับ
ในการนอนคล้ายๆลากไปแล้วมันดึงจะดึงเข้ามากลองลองดู
ครับ อืม
เป็นตัวหนึ่งที่สร้าง detail รายละเอียดกล้ามเนื้อได้ดีมาก
พี่ดูผมก่อน
เราอะไร นี่ปรับให้เบานะ
ครับ หงายมือนะพี่เนาะ
นี่ นี่หน่อยใช่
นี่ โอเค แล้วเอ็นอย่างนี้เลย
ตามมองมัน ดู
แล้วมือตรง อยู่
โน่นโน่นนี่ตลอดตลอดเลย ค้างไว้ หายใจขึ้นมาหน่อย ตรงนี้ ค้างที่ตามที่มือตาม โดนไหม
โดน
ค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้เก็บไว้นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
รู้สึกแบบมันโดนเข้าแบบ ทุกดอกเลย
ใช่ ทุกดอกเลย
ทุกดอกเลย
รู้ว่าตรงไหนอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย
รู้เลยกล้ามหลังแม่งอยู่ไหน เนี่ยไข่ไปเยอะสุดจ้ะ
ครับ
ดึง ให้บาร์มันดึงตัวเราขึ้นไปเลยให้มันแบบ stretch แบบให้มันดึงตัวเราขึ้นไปด้วย
อืม โดนมากเลยอะ
นะ เห็นไหม มีสามเซต
มันต่างกันแบบกับเมื่อกี้ยังไงพี่สองมือ
อ๋อพอเราฝึกสองมือใช่ไหม คือเหมือนเนี้ยพี่มาให้มาปรับให้เรื่องของแบบ ปรับ mind muscle connection เพราะมันมีการฝึกแบบ สองมือมันจะมีข้างใดข้างหนึ่งที่มัน strong กว่า
อ๋อ
เออ อ่ะ
ด้านถนัดว่างั้นเถอะ
ใช่ทีนี้เราก็พอสุดท้ายเนี่ยพอเราเข้าใจเรื่องของ movement ไปแล้วเราก็มาปรับทีละข้างนะ
อืม
แต่ถ้าเราเล่นทีละข้างก่อนตอนแรกมันยาก
อ่าเพราะว่ามันจะมีเรื่องการแบบดึงข้างนี้ดึงแรงดึงเบา
ใช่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 
อ๋อคุณผู้ชมเวลาเราแบบแรงเต็มๆอ่ะด้านที่เราถนัดเราก็จะดึงปลิวไปเลย
ใช่เหมือนลองเล่นนะพูดง่ายๆถ้าลองเล่น machine row อะ
ครับ
คุณลองเล่นแบบสองแขนพร้อมกันกับเล่นทีละข้างก่อนเล่นทีละข้างยากกว่านะจริงๆแต่ว่าเล่นสองข้างมันเหมือนแบบ
อืม ควรจะสองก่อนแล้วค่อยหนึ่ง
มันมันเล่นง่ายกว่าเล่นง่ายกว่าพอเราเข้าใจใน
อืม
movement มันแล้วเนี่ย
ครับ
เรา get กับท่าของนู่นนี่นั่นอะ warm ถึงแล้วอะไรแล้วก็ปรับทีละข้างมันง่ายๆนะ
ได้พี่
อยู่นี่อยู่ก้อยอยู่นี่
อ๋อเปลี่ยนมุมบ้าง
เอ้ยเนี่ย
เพราะปกติเครื่องนี้ผมไปจับตรงมุมนี้
อ่ะ
วันนี้พี่ตี๋อะไรมุมนี้
อ่ะทีนี้สองมุมไป
ครับ
คนละ feel โน้มหลังไปเลยเก็ตยังโคตรโดนเลยเนี่ย โน้มหลังไปตัวลงมา
แม่งโดนแรดมากตัวเนี้ย
ปล่อยยืดไปเลยปล่อยยืด ไปเลย ไป ไปเลยยัง
โอ้โดนมากเลย <laughs> ปกติผมพูดจริงนะว่าเครื่องเนี้ยผมไม่รู้จะเล่นไปเพื่ออะไร นั่งไม่โดน
เออ
เออแล้วเราก็คิดคิดเข้าข้างตัวเองว่าไอ้เครื่องเฮียเนี่ยมันออกแบบมาไม่ให้ผมไม่ให้สำหรับผมเล่นอ่ะ
เออ
เปล่ากูเล่นไม่เป็น <laughs> มอ โอเค <laughs> เนี่ยถ้าเล่นคนเดียวจะ feel จะไม่ใช่อย่างนี้นะ <laughs> ยักคิ้วโถ่เอ้ย
ข่มข่มนี่เลย จริงๆพี่ว่าแม่งเป็นมัดที่แบบ มันเหนื่อยไม่พอนะ ใครลองสังเกตว่าแบบถ้าเราฝึกส่วนอื่นนะเอาฝึกขาพี่ยกตัวอย่างขา ขามันคือแบบ ดันดันดีดๆไป
ครับ
มันไม่ต้องโฟกัสก็ได้ให้มันแค่รู้สึกปั๊ม
ครับ อืม
แต่หลังมันต้องแบบ เราต้องมีสมาธิในการฝึกมาก
เหนื่อยด้วยมีสมาธิด้วย
เหนื่อยด้วย
ถ้าต่อไปนะเป็น machine row ไหมพี่
ใช่ มาชีโร
อันนี้คร่าวๆเล่นประมาณไหน
แต่แต่เอ่อการฝึกเครื่องนี้เราจะไม่ปล่อยสุด
ครับ
เป็นท่าเดียวที่ไม่ปล่อยสุดเป็นการฝึก
ล็อกไว้หน่อย
การเอ่อบีบหลัง ฝึกการ contraction ก่อนท้ายแค่นี้ให้กล้ามเนื้อมีการบีบตัวให้ได้ไหมสุด
อ๋อไม่ต้องยืดให้มันค้าง
ใช่ไม่ต้องยืดไม่ต้องยืดไม่ต้องยืด บีบหลังให้ลึกแค่นี้
ครับ
เอาเฮ้ย แขนมาพี่ดึงเลยบีบหลังเลย ปึ๊บเอาศอกดึงเลยเอาศอกดึงเลย โดนไหม ดึงเรื่อยเลยดึงเรื่อยเลยอ่านออกขึ้นมา ไป ไปปึ๊บ ค้างไว้ห้าวิหนึ่งสองสามสี่ห้าเปลี่ยนสามทีไปเลยสามที one come on two three get it รู้ยังว่าหลังอยู่ไหน
เออรู้แล้วเว้ย
รู้ยังว่าหลังอยู่ไหน ดึง นุ่มเลย
โอ้โห
นุ่มเลยนุ่ม นุ่มลื่น ลื่น
สุดท้ายก็เก็บแค่ biceps นะครับเป็น machine bicep curl กับ hammer แค่นี้นะครับ ชิวๆ
ปิ้นเลย ปิ้นเลย ขึ้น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  ทีเดียวขึ้น โอ้โห เฮ้ยเล่นหลังเหงื่อไม่ออกไม่เล่นไม่เสร็จเหงื่อออกอะ
นั่นเด็
เฮ้ยผิดคอนเซ็ปต์แล้วเฮีย
จบแล้วนะครับวันนี้กับการมาซ้อมหลังกับพี่ตีนะครับสุดท้ายนี้ การซ้อมการเล่นเวทอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดอะผมบอกเลยนะว่าคืออาหารนะครับก็ที่นี่นะครับบูธฟิตเนสเนี่ยมีบาร์อาหารนะครับใครมาเล่นที่นี่เนี่ยสามารถสั่งอาหาร clean สั่ง custom ได้เลยนะครับ ก็ อร่อยเพราะว่าเชฟเนี่ยเป็นเชฟที่ดังนะครับแล้วก็ clean แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนี้นะครับก็ใครที่อยาก train ออนไลน์นะครับหรือใครที่อยากมา train ส่วนบุคคลนะครับที่ยิม private ของผมนะเป็นยิมส่วนตัวนะครับสอนให้เล่นไปแบบไม่บาดเจ็บนะครับแล้วก็คุณจะ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะครับแล้วสามารถเอาความรู้อะไปต่อยอดได้นะครับก็วันนี้ขอบพระคุณทุกคนนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง huakhai นะครับ